อันนี้หรือเปล่าเด็กผีฮะ ที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ขยะ รู้สึกเปลืองไฟกันไหม รู้สึกเสียเวลานอนไหม รู้สึกเสียเวลาชีวิตกันไหม รู้สึกว่าเอ๊ะ บอลก็ไม่ได้เตะดึกนะเที่ยงคืนครึ่ง แต่กูตื่นมาดูอะไรกูตื่นมาทำอะไรกันตรงนี้ พี่อ้นนี่ถึงขนาดช่วงหัวค่ำนี่นอนเอาแรงเลยนะ 2-3 ชั่วโมง กะว่าลุกมาดูคอนเทนต์ดีๆจากแมนยูซะหน่อย ไปเยือนวูฟมันต้องมีอะไรแบบ พลิกสถานการณ์ได้บ้างแหละ <laughs> สรุปสุดท้าย เรียบร้อย คอนเทนต์ดีๆไม่มี มีแต่คอนเทนต์ขยะ มึงเป็นอะไรกันนะนักเตะแมนยูกูถามจริง ฮะ ค่าเหนื่อยพวกมึงทุกคนนะรวมกันนะ เยอะกว่านักเตะวูฟ ทั้งสโมสรนะ เยอะมาก มูลค่าค่าตัวของพวกมึง รวมกันก็เยอะกว่านักเตะวูฟทั้งทีมอ่ะ แต่ดูมึงเล่นกันดิ ไม่ไหวแล้ว ไม่เหลือความเก่งกาจอะไรแล้ว ทำไมได้แค่นี้กันน่ะงงมากเลย เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันฮัลโหลอันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าครองบอลแต่ไม่ครองใจ โอ้โห ขยันครองบอลก็ดีก็ดีครองบอลได้เยอะก็ดีเอาบอลมาไว้กับตัวเยอะมันก็ดี เสียบอลแล้วก็ไปลุมแย่งกลับมาเร็วก็ถือว่าใช้ได้แต่ประเด็นคือ มึงครองบอลเยอะแต่มึงทำอะไรกันช้าไปหมดเลยอ่ะ ฮะ กว่าจะเซตบอลขึ้นไป กว่าจะเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษทุกสิ่งทุกอย่างเชื่องช้ามากๆจนเกมรับของวูฟเนี่ยเขาตั้งหลักทันป้องกันได้หมด มีบางจังหวะริมเส้นนะโดยเฉพาะอามัดเมื่อคืนพี่อ้นขัดใจมาก มันมีพื้นที่อยู่นะ มันมีจังหวะที่เขาได้ดวลตัวต่อตัวนะแต่อามัดไม่ไปว่ะ ไปแป๊บหนึ่งแล้วคืนหลัง โดนซ้อนสองพื้นที่ก็มีไม่ลองซะหน่อยวะน้อง และหลายคนอ่ะคอบบี้เมนูเนี่ย แหมเร็วกว่านี้นิดเลือกจังหวะให้ดีหน่อยก็โอเค นะลิซานโดมาร์ติเนสก็กล้าเปิดหน่อยดิมึงเป็นกองหลังที่เปิดบอลดีมากนะเว้ยเฮ้ย มานูเอลกูกาเต้นี่แบบโหเหนื่อยชิบหาย ตัดบอลแล้วตัดบอลอีกตัดบอลมาให้เพื่อนปุ๊บเพื่อนแม่งก็ไปทำเสียกูต้องกลับมาตัดบอลใหม่อีกแล้ว คือมันแบบ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะอโมริมสั่งมาเหรอให้เล่นช้า ทำไมเล่นช้าขนาดนั้นอโมริมมันต้องเร่งจังหวะกว่านั้นนะเฮ้ย ไม่ไหว เล่นแบบนี้เจอทีมไหนก็โดนหมดอ่ะสรุปสุดท้ายที่ชนะซิตี้มาเนี่ยอ๋อซิตี้มันไม่เก่งกูด้วยที่ไม่เก่งแต่ศึกชนะเขาจบครึ่งแรกไปแบบง่วงๆเด็กผีหลายคนนี่หลับคาจอไปเลยนะช่วงพักครึ่งนี่หลับปุ๋ยเลยสะดุ้งตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงนกหวีดกรรมการเป่าแปลกๆเป่าแบบปี๊ดเป่าดูแบบขึงขังมันต้องมีเหตุอะไรแน่ๆลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละเรียบร้อยใบแดงลอยเข้าหน้าเลยบรูโน่ เฟอร์นันเดส เสียบอลแล้วลืมตัวว่ามีเหลืองติดอยู่เปิดปุ่มใส่เข้าไป แดงสิครับจาน ไม่เหลืออาบน้ำก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยกัปตันทีมกูก็ สภาพไม่ค่อยเหมือนกัปตันทีมอ่ะขี้หงุดหงิด เผลอเลอ เล่นอะไรไม่ค่อยมีสติ นะ พอหงุดหงิดปั๊บทุกอย่างก็พัง ครั้งนี้นี่พังหนักเลย11คนก็ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าพอเหลือ10คนเท่านั้นแหละ บันเทิงหนักกว่าเก่าแล้วจากจังหวะนี้ก็ทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นนักเตะแมนยูคนแรกในรอบ15ปีนะที่โดนใบแดงไล่ออก3ครั้งในฤดูกาลเดียวต่อจากเนมันยาวิดิตเมื่อปี 2009 ใบแรกเนี่ยในคาราบาวครับที่แพ้สเปอร์ 0-3 ใบที่2เนี่ยในยูโรปาลีกที่เสมอปอร์โต้ 3-3 แล้วก็เมื่อคืนเลยตอนมี11คนเท่ากันเนี่ยโอกาสชนะก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ตอนเหลือ10คนโอกาสชนะก็น้อยลงไปอีกแต่หลังจากนั้นไม่นานโอกาสชนะแทบไม่มีเลยเพราะโดนประตูขึ้นนำ 1-0 โอ้โหแล้วแมนยูเป็นอะไรกับลูกเตะมุมกูถามจริง คราวนี้ไม่ได้แบบเตะมาแล้วโดนหม่งเข้าโดนซ้ำจ่อๆเข้าคราวนี้คือเปิดเตะมุมเข้าประตูแม่งไปเลยมาติอัสคุนย่าโอ้โหมึงก็เกินไปเท้าช่างทองเกินแล้วจังหวะเสียประตูนี้น่าเขกกะโหลกเกมรับแมนยูสุดๆเนี่ยเด็กผีเห็นไหมเสาแรกของแมนยูมีใครบ้างมีลิซันโดมีลาสบุตฮอยลุนมีเดียโก้ดาโล กูถามจริงว่ามึง3คนน่ะประกบใคร มึงประกบใครมึงทำอะไรกันอยู่3คนยืนไม่มีตัวประกบเลยแล้วมึงก็ปล่อยให้นักเตะวูฟ2คนมาประกบโอนาน่าแทนเอ้า ตาย อูกาเต้คนเดียวมันทำอะไรได้อะ ที่เหลือทำอะไรกันอยู่ที่เหลือประกบใครฮะโยโรประกบใครหนู ไอ้หนูลูกทำอะไรกันนะ ฮะ ปล่อยให้นักเตะวูฟ ไปรบกวนโอนาน่า2คนได้ยังไง พวกมึงไม่ดูกันเลยเหรอพวกมึงไม่มองอะไรกันเลยเหรอดูแต่บอลไม่ดูตัวประกบโอ้โหเจริญ ตาย ลูกเตะมุมแม่งเหมือนจุดโทษเลยแมนยูตอนเนี้ยปวดหัวแล้วพอโดนนำ 1-0 แม้จะเหลือ10คนแต่นักเตะแมนยูก็พยายามบุกเข้าใส่วูฟเพื่อที่จะเอาประตูตีเสมอแต่มันไม่ได้มีความใกล้เคียงอะไรเลยสักนิดเดียว แถมช่วงทดเจ็บก็ยังโดนตอกฝาโลง 2-0 เรียบร้อยกูไม่กลับแพ้3นัดติดรวมทุกรายการ และตอนนี้อันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของแมนยูก็กลายเป็นชื่อเพลงของพี่เสกโลโซไปเรียบร้อย 14 อีกครั้ง เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14 และ 14 เนี่ย ห่างจากโซนตกชั้นแค่กี่คะแนนเองวะเนี่ย7คะแนน <laughs> พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะแมนยูใกล้จะกลายเป็นทีมหนีตกชั้นแล้วครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าการเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของรูเบน อโมริมในช่วงกลางฤดูกาลในช่วงที่แมนยูมีแต่ปัญหาเนี่ย มันเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเหลือเกิน โอ้โห2 เดือนที่ผ่านมาชนะได้แค่4 นัด เสมอได้แค่1 นัด แพ้ไปแล้ว5 นัด แล้วหลังจากนี้ยังมีโอกาสแพ้ได้อีกถึง3 นัดเลย เพราะว่าเจอทั้งนิวคาสเซิลเจอทั้งลิเวอร์พูลและเจอทั้งอาร์เซนอล ต้องเอาใจช่วยอโมริมกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยเด็กผี หวังว่าเขาจะหาจุดลงตัว หา จุดที่ต้องปรับปรุงให้เจอได้เร็วๆนะตอนนี้คือลูก set piece ลูกเตะมุม แล้วก็เกมรุกที่มันทื่อเหลือเกิน วิธีการเล่นที่มันช้าเกินไปนั่นแหละ แต่รูปแบบการเล่นแผนการเล่นยึดมั่นเอาไว้ ฤดูกาลนี้เอาให้เละเทะไปเลย จะได้ล้างไพ่ใหม่แบบหมดหน้าตักในช่วงซัมเมอร์ จะได้รู้สักทีว่าปัญหาที่มันสะสมมานานเนี่ยต้องแก้ไขตรงไหน เอาใจช่วยกันต่อไปครับเด็กผี ต้องอดทน ต้องกัดฟัน ต้องกัดเล็บกันอีกหลายนัด พูดเลย คิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นเมื่อคืน ระบายมันออกมา แต่ขออย่างเดียว โปรดจงเข้าใจด้วยว่านี่คืองานที่ยากมากๆของอโมริม ในการที่จะมาปลุกผี ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปลุกได้เมื่อไหร่ ดูคลิปจบแล้วฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เศร้า